นี่คือผู้ป่วยมะเร็งกล่องเสียงที่รอดชีวิตมาได้ด้วยการตัดกล่องเสียงทิ้งทำให้พูดไม่ได้ไปตลอดชีวิตต้องหัดเรียนพูดใหม่โดยใช้หลอดอาหารแทน การหัดพูดครั้งนี้อาจต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าจะเปล่งเสียงสื่อสารกับคนอื่นๆได้ แต่นี่เป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับการมีชีวิตอยู่
นับจากตัดกล่องเสียงเนี่ยจมูกคุณก็ไม่ได้ใช้หายใจต่อไประบบอวัยวะคุณสูญเสียแล้วแต่หมดขาไม่ขาดแขนไม่ขาดแต่ว่า จมูกไม่ได้กลิ่นแล้วระบบประสาทโดนตัดออกกล่องเสียงตัดออกระบบหายใจก็ผ่านไม่ได้เพราะหมอเย็บข้างในติดก็แปลว่าต้องเจาะรูใหม่ รูที่เข็มอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าสู่ปอดเลยแล้วรูนี้เปิดปิดไม่ได้ปิดเมื่อไหร่ตายตายทันทีเลย
จากคนที่เคยพูดได้อย่างคล่องแคล่วร้องเพลงได้ไพเราะ กลับกลายเป็นคนใบ้ คุณการุณเคยท้อแท้ถึงกับคิดฆ่าตัวตาย แต่หลังจากได้ทุนไปเรียนหัดพูดที่ญี่ปุ่นคุณการุณก็กลับมาอุทิศตัวเป็นครูสอนการพูดและทุ่มเททำงานช่วยเหลือผู้ไร้กล่องเสียงให้มีกำลังใจที่จะต่อสู้กับชีวิต
บุหรี่ตัวเดียวตอนนี้ ชีวิตเราต้องเปลี่ยนแปลง บุหรี่ตัวเดียว หลายคนทั้งโลก อาจจะไปโดนมะเร็งปอดหัวใจ ระบบปอดพวกนี้ทรมานเขาว่าเสียชีวิตหมด เราเองถ้ารักษาไม่ทันปล่อยมะเร็งไม่พลาดก็เสียชีวิต แต่เมื่อเราพันตัดกล่องเสียงไปก่อน ไม่ตายแต่ก็ทรมาน
แต่สำหรับคุณโกวิทแล้วเรื่องราวกลับต่างออกไป เขาเป็นอีกผู้หนึ่งที่ไม่เคยสูบบุหรี่แต่ต้องมาเป็นมะเร็งกล่องเสียงด้วยสาเหตุที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือการอยู่ในกลุ่มเพื่อนผู้สูบบุหรี่เป็นประจำอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยควันบุหรี่
เป็นไอ้ตัวนี้เป็นตัวอย่างว่าสูบไม่เป็นอะไรเวลาไม่สูบเป็นสูบแล้วไม่เป็น แต่ที่จริงมันน่าจะมีผล มีผลค่อนข้างมาก มันขึ้นอยู่ว่าผลมันจะออกมาเร็วหรือช้า
กรณีของคุณโกวิทรู้จักกันดีในทางการแพทย์ว่าเป็นอาการของผู้สูบบุหรี่มือสองคือตัวเองไม่ได้จุดบุหรี่ขึ้นสูบเองแต่กลับได้รับผลร้ายจากควันพิษที่คนใกล้ชิดสูบ การศึกษาวิจัยอย่างกว้างขวางในปัจจุบันระบุตรงกันว่า มีผู้ป่วยเป็นมะเร็งในระบบหายใจจำนวนมากที่เกิดจากควันบุหรี่มือสอง
คนผู้หญิงที่ โรงพยาบาลจุฬาคุณประดับ ตอนนั้นก็คุณพ่อสูบตัวเองดูแลคุณพ่อก็ใกล้ชิดตลอดรับมาเต็ม แล้วก็รับผมโดยตรงเนี่ย